สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DrakeX Gaming นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเข้าสู่ช่วง Event แบบขอสั้นๆนะครับ โดยเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของ Event 3.0 นะครับใน patch ใหม่ของ Genshin โดย Event ที่มีชื่อว่า Graven Innocence หรือว่าสลักใจวัยเดียงสานะครับแหม ชื่อไทยนี่น่าแซวมาก โอเคครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับ เกี่ยวกับเงื่อนไขในการเข้าร่วม Event นี้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาของ Event นี้ว่าอยู่ไป อีกนานเท่าไหร่ แล้วก็จำเป็นต้องรีบทำไหม แล้วก็ Event แบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับ แล้วก็มีของรางวัลที่ได้เป็นอะไรบ้าง ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า มาดูในส่วนของเงื่อนไขในการเข้าร่วม Event นะครับ อันแรกนะครับก็คือต้องมี Adventure Rank ที่ 20 ขึ้นไปนะครับ แล้วอันที่ 2 ก็คือต้องผ่าน Quest The Outlander Who Caught the Wind นะครับ หรือว่าในภาษาไทยนะครับที่เรียกว่าคนแปลกหน้าผู้มากับสายลม ก็ถ้าเราผ่านทั้ง 2 เงื่อนไขนี้นะครับเราก็จะสามารถเข้าร่วม Event ได้เลย ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของระยะเวลา Event นะครับ ก็นับจากวันนี้ไปนะครับวันที่ 31 สิงหาคมก็จะมีเวลาอีกประมาณ 27 วันนะครับในการทำ Event นี้ให้เสร็จสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะเอาของรางวัลนะครับไปอัพตัวละครใหม่ๆธาตุไม้ หรือว่า ตัวละครที่คุณยังอัปเกรดไม่เสร็จนะครับ คุณก็สามารถที่จะเล่น Event นี้แล้วเอาของไปใช้ได้ทันทีเลย ในส่วนต่อมาครับเรามาดูตัวโครงสร้างของ Event กันก่อนนะครับ ก็คือนี่นะครับมันจะมีอันแรกสุดนะครับเป็น ก็จะไม่มีอะไรมากครับจะเป็นตัวเนื้อเรื่องปูมาก่อนที่จะเข้าสู่ Event หลักนะครับ แต่ว่าที่เจ๋งนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับก็คือ จะมีการแจกตัว Collei มาให้นะครับอย่างรวดเร็วเลย คือเราไม่จำเป็นต้องเล่น Event ไปจนจบนะครับถึงจะได้ตัว Collei มา คุณแค่ต้องเข้าไปแล้วก็ดูcutscene เล็กน้อย คุย เล็กๆน้อยๆนะครับกับ NPC แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็จะมาที่แท็บที่ 2 ซึ่งเป็นตัว Event หลักของเรานะครับ ตัว Event หลักนะครับก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนก็คือมีส่วนถ่ายรูป มีส่วนตีบอส 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีส่วน วิ่งเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วน ต่อสู้นะครับ ส่วนแรกสุดนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายรูปก็จะแบ่งเป็นอีก 4 part ย่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยปลดล็อกเหลืออันสุดท้ายแล้วครับที่ยังล็อกไว้อยู่ก็เนี่ยนะครับเราจะมี เงื่อนไขบอกไว้นะครับว่าให้ถ่ายรูปตัวอะไรในขณะที่กำลังทำอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็แค่ กดตรง take picture เนี่ยนะครับ คราวนี้เขาก็จะพาเราไปใน map นะครับว่า จุดที่เราจะไปถ่ายรูปได้นี่มีจุดตรงไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถกดคลิกดูตรงนี้ได้เลย ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตีบอสโดยที่เราจะมีบอสทั้งหมด 2 ตัวนะครับ โดยที่บอสแต่ละตัวนะครับก็จะมีเงื่อนไข 4 เงื่อนไข เราต้องทำให้ครบทุกเงื่อนไขนะครับ เราถึงจะได้ รางวัลครบนะครับ โดยที่ตัวแรกนะครับก็คือเจ้าตัวดอกไม้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ วิธีไปนะครับก็คือจะอยู่ใน map บริเวณนี้เลยครับ เราจะ warp ไปที่ตรงจุดนี้ของ map นะครับ เราก็จะเดินตรงไป พอเดินตรงไปสักพักนะครับ เราจะเจอกลุ่ม Abyss Mage อยู่ตรงทางแยกนะครับ พอถึงตรงนี้ครับเราสามารถเลี้ยวเข้าไปได้ แล้วก็จะเดินเลี้ยวเข้าไปครับ พอเดินเข้าไปถึง ข้างในลึกสุดนะครับ แล้วก็จะเจอบอส ตัวดอกไม้ไฟฟ้านะครับ โดยเจ้าบอสตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะผ่านทั้ง 4 เงื่อนไขได้โดยการ ฆ่าครั้งเดียวนะครับ โดยที่เราต้องมีตัวธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็งก็ได้ครับ จะทำให้ สามารถทำเงื่อนไขได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งนะครับ จะสามารถตีตัวเมล็ด ทั้ง 2 รูปแบบได้ในการกดใช้ skill แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นธาตุอื่นอาจจะต้องใช้ 2 ครั้ง และถ้าเป็น ธาตุน้ำกับธาตุไฟฟ้าก็จะไม่สามารถตีตัวเมล็ดให้แตกได้นะครับ โดยที่ 3 เงื่อนไขแรกนะครับ เราแค่ใช้ธาตุให้ถูกนะครับ แล้วเราก็ฟัน ไอตัวเมล็ดที่ตกลงมาที่พื้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำ3เงื่อนไขแรกได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วพอเงื่อนไขที่4นะครับ เราแค่รอเวลาสักพักนะครับ ที่บอสย้ายจุดอ่อนลงมาที่รากของมัน แล้วเราก็เข้าไปตีให้แตก แค่นี้ก็จะสามารถทำให้เราได้ครบทั้ง 4 เงื่อนไขแล้วครับ ส่วนตัวที่2นะครับ เจ้าบอสตัวนกพืชเนี่ยนะครับ วิธีไปนะครับก็เราก็จะ warp ไปที่ด้านซ้ายบนของ map เมืองซูเมรุนะครับ แล้วเราก็จะไปหาตัวเห็ดที่เอาไว้กระโดดนะครับ แล้วก็จะกระโดดขึ้นไปบนเห็ดนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่จุด warp นะครับที่อยู่ข้างบนฟ้า เราก็จะสามารถไปเจอบอสเจ้าบอสตัวนกพืชเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำทั้ง4เงื่อนไขโดยที่ เราฆ่ามันแค่ครั้งเดียวก็ได้เช่นกันครับ เพียงแค่เราต้องไม่ใช้ตัวธาตุไฟนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเสกตัวเห็ดขึ้นมานะครับ แล้วมันจะทำให้เราไม่ได้เงื่อนไขแรกไปนะครับ แต่เราต้องเอาตัวธาตุไฟฟ้าเข้าทีมนะครับสำหรับบอสตัวนี้เพื่อจะได้เข้าเงื่อนไข เราต้องทำให้มันติดสถานะ การกระตุ้นครับหรือว่า activated นะครับ โดยการใช้ไฟฟ้ายิงใส่ แล้วพอเรายิงให้มันติดสถานะกระตุ้นปุ๊บ เราก็จะต้องหลบให้ได้ พยายามหลบให้ได้ทุกท่านะครับ แล้วรอให้บอสเนี่ย หมดแรงนะครับ พอบอสลงไปกองกับพื้นนะครับ เราค่อยทำการปิดฉากนะครับ เพราะว่าถ้าเราฆ่าบอสก่อนที่มันจะลงไปกองกับพื้นนะครับ เราจะไม่ได้เงื่อนไขหนึ่งไปนะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้กันด้วย ในส่วนที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการวิ่งเก็บเหรียญนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนนี้ค่อนข้างง่าย แล้วก็แค่ วิ่งเก็บเหรียญแล้วก็พยายามใช้ตัวเชือกตลอดนะครับ แล้วก็จะได้ทันเวลา แล้วก็พยายามอย่าพลาดเหรียญให้เกิน 10 อันครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเก็บให้ครบนะครับ เราไม่จำเป็นต้องได้ 100% ก็สามารถผ่านได้แล้ว ก็ถือว่าบทนี้ไว้เล่นขำๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ในส่วนสุดท้ายนะครับก็ง่ายๆนะครับ เราแค่ตี monster ไปเรื่อยๆ ตามแต่ละจุด โดยที่วันหนึ่งที่ปลดล็อกมาครับก็จะมี 5 จุดนะครับ โดยพอเราฆ่าจุดแรกเสร็จเขาก็จะ mark จุดต่อไปให้เราเรื่อยๆ ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ ตามจุดนี้เราก็สามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปเขาก็จะบอกจุดในแผนที่เราให้ว่าต้องตีจุดไหนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่พยายามฟาร์มของให้กับ ตัวอย่างพี่ทิกนาลินะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้ตัวธาตุที่ไม่ใช่ธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไฟนะครับ ไม่งั้นพวกตัวเห็ดนะครับ มันก็จะให้ของ drop เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวสปอร์เนาะ ก็แค่พยายามดูนะครับว่าเรา กำลังอยากฟาร์ม item อะไรอยู่ไปด้วยจะได้ทั้งการฟาร์มทั้งการทำ Event ไปในตัวด้วยเลย ในส่วน part ที่3นะครับหรือ part ท้ายสุดของ Event ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เป็นการ เราเอาแต้มที่ได้จากการเล่นโหมดที่2นะครับมาเพื่อซื้อชิ้นส่วนของตัวตุ๊กตานะครับ แล้วก็ทำการประกอบร่าง โดยที่ถ้าเราจะเก็บรางวัลให้ครบนะครับ เราแค่ต้องประกอบทั้งหมด 4 ตัว ก็แนะนำว่าประกอบเป็นตัวตัวไปนะครับ ก็ซื้อชิ้นส่วนให้ครบทั้งตัวก่อน พอเราสร้างครบ 4 ตัว เราก็จะได้รางวัลครบในโหมดนี้ เรามาดูในส่วนของ Event Shop นะครับ หรือส่วนที่เราใช้ ตัว Currency ที่เราได้จาก Event มาซื้อของนะครับ ก็ในแท็บแรกนะครับ มันจะเป็น ส่วนของส่วนประกอบตัวตุ๊กตานะครับ ที่เราจะต้องต่อให้ครบ 4 ตัว ถึงจะได้รางวัล Event ครบนะครับ ก็สามารถซื้อทุกอันไว้เลยก็ได้ครับ เพราะว่า เรา นอกจากเราจะเอาของรางวัลจาก Event ให้ครบจากการต่อตุ๊กตา 4 ตัวแล้วครับ เรายังสามารถเอาตุ๊กตาพวกนี้นะครับ ไปประดับในบ้าน ในกาน้ำชาของเราก็ได้นะครับ แล้วตัว Currency เนี่ยนะครับ มันก็เป็น Currency ที่ใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากการซื้อตัวตุ๊กตา เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่า ถ้ามีเหลือนะครับ ก็ซื้อหมดเหมายกร้านได้เลยครับ ส่วนในแท็บที่2นะครับก็จะเป็นรางวัลหลักนะครับ ที่เราทำ Event เพื่อมา แลกของรางวัลพวกนี้ก็จะมี Primogem นะครับ ก็5คูณ6ก็จะเป็น 300 Primogem นะครับ แล้วก็มี ตัวมงกุฎนะครับที่เอาไว้อัพ Talent Level สูงๆ แล้วก็มีตัว Fragment ของแต่ละธาตุแต่ละธาตุแล้วก็มีตัว อัพ Talent ของแต่ละตัวแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มี หนังสือเพิ่ม ประสบการณ์หรือ EXP ตัวละครนะครับ แล้วก็มี แลกเป็นเงิน ได้อีก 30 รอบนะครับ ก็ นี่ครับจะเป็นรางวัลคร่าวๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆสำหรับ Event Graven Innocence หรือว่าสลักใจวัยเดียงสานะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ หรืออยากให้มีคอนเทนต์แนวนี้ออกมาอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe DrakeX Channel เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ก็ วันนี้ DrakeX Channel ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ